อันที่สองเราอู้
เฮ้ยอยู่มาแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่มึงกะจะไม่ให้กูออกไปไหนใช่ไหม
พี่อยู่จะตุ๋ย
เราว่าเรา game mode ไทเกอร์ซาซ่าเราไม่แบบเซ็นเซอร์ชื่อแล้วเพราะชื่อรู้กันทั้งทั่วบ้านทั่วเมือง ไหววิ่งโอ
เอาไหวแล้วแรง้
ว้าว
ไหวแล้วแรงมากเลยอ่ะ
ไอ้ผาย
ทับ S W
ไม่จริง
ทับ
ไหว ร้อนแรงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ลงไป
ตกไปตายซะ
ลงไป สวยแล้วน้ำทะลักสวยแล้วน้ำทะลัก
ไปลง ล็อก
เราจะฟอนให้พี่อยู่ลงมา
เฮีย เป็นแม่ไดมอนด์พ่อมึง
ฮะ เดี๋ยวมออะไรวะ
เฮีย
มันมีแต่ creeper ไม่ใช่เหรอพี่อยู่
ไปตายซะ
โอ้โห
อู้รุนแรงปิดเลยล็อกเลย
แฮกปล่อยกูไปแฮก แฮก
โอเคพี่ยูไม่ตายด้วยลาวาก็เอานี้ก็ได้นะขอขอบคุณสำหรับการสร้าง entertainment ให้คนก่อนนะกันพี่ยูเดี๋ยวเก็บของมาก่อน
อ้าวมาแล้ว
โอ้ อ๋อไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ของกูมีแค่นั้นแฮก
นั่นเด เติบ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 
ไอ้ creeper ลอยได้สัตว์
เฮ้ยแล้วนี่มาไงเนี่ย โอเค เราไม่ นั่นชื่อแล้ว เพราะยังไงไอคนที่อุ้ย ไม่ใช่ แปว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 เฮ้ยไม่ขีดไฟเฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่ขีดไฟไม่ดี redstone torch
เป็นมาก็ดี
ไม่เอา เอาดิ ชัวร์
เฮีย
ร้อนแรงร้อนแรง โอ้ creeper
Sorry
โอ้เราตายแบบโหดร้าย
sorry ฮะ เราสร้าง entertainment พังเกาะกาลาคอ
เราตายแบบโดน creeper ไม่จริง
อะไรกูเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ยฮะมึงทำอะไรกู
ไม่รู้ดิ
creeper ไล่ตาม อะไรที่นี่มาก
ไม่รู้ดิ
เอาเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันกำลัง
เฮ้ย
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
สาธุ แล้วเราจะไปเอามันออกมั้ง พี่ยูข้างหลังมี creeper อะฮะอ๋อไม่ใช่ชุดพี่ยู <laughs> แกล้งเล่น <laughs> แล้วเราจะไปเอามันออกไงวะเนี่ย
ตามหวายแล้วมึง
โอ้
หายแล้ว
หวายอย่าไปกลัวมันต้องทำอย่างนี้เว้ยดูนะ อุ้มใส่อย่างนี้ครับ
บวก
บวกใส่ครับ เป็นไงครับกูล่า creeper ครับกูล่าจนชินแล้ว
เย่
เราว่าเราซ่อมไอ้พื้นที่นี้ก่อนเกมหมดต่อนะฮะเทคซัส
เนี่ย
อุ้ย
ปุ้ม
โอ้ยแรง แรง
ร้อนแรงร้อนแรง
กระจาย
จบ นั่นนะนั่นนะ ว้าย ฝนตกซะ
อ้าวเจมาแล้ว
ขออภัยนะที่เราต้องฝนตกงั้นเดี๋ยวเวิลด์เราไม่ โอ้เราไม่ไว้ใจพี่อยู่อ้าว
โอ้โห
ทำไมฝนหยุดตกวะเจมส์ เราไม่เอา
ตอนนี้อะไรเนี่ย ตาม เอ ทูโฮม
Tackle เราหลงทางมาเกิดในกลางทะเล
ทำไมเจมตัวโหดวะ
เจมอยู่บล็อกอยู่ล่างบล็อกหนึ่ง อ่ะพี่ยูเวลากลับอะกลับทางเนี้ยฮะเข้าไปเลยฮะแล้วก็ไปเกิดในนรกเอาไม่ใช่ฮะ ว่าไม่เข้าเราเข้าอะ
ทำไมต้องจำด้วย
เอา ไปดิเฮ้ย โอ้เฮ้ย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 ขอหิมะหน่อยขอหิมะหน่อยไหนๆก็จะเลิกแล้วขอหิมะหิมะไม่เอาไก่ <laughs> ไม่เอาไก่ เรายังไม่อยากกิน
ทำไมมันยิงไข่ได้ไกลขนาดนี้วะเนี่ย
ขอสโน เราอยากทำหิมะตกอินเตอร์ประเทศไทยอ่ะ
กองสโนว์ เจอประเทศไทย
เฮ้ยขอหิมะขอหิมะแผนก
ลาวไก่
แผนกหิมะขอ2คนฮะเอาให้มันตก
ลาเป็ด
ตรงจุดเกิดเดี๋ยวเราขอคิวไก่ก่อน
แป๊บนึงนะ โหเสียงแล้วเนี่ย
เราขอฆ่าไก่ก่อนอ้าวไม่ได้นี่หว่ามันเป็นลูกไก่ เอ้ยเราเขียนผิดไปะเนี่ยเอา projectile หน่อยดิฮะเอาสูงสูงเลยอะฮะ คือยังไงเราเล็งขึ้นไปบนฟ้าแล้วให้มันตกไม่ใช่ไก่
แป๊กเลยทีเดียว
คือแบบเจมคือแบบให้มันตกลงมาแบบเป็นแนวดิ่งอะฮะแบบ
อ๋อได้ดิ่งเลยฮะ
อันนี้คือมันปลาใส่โอ้ เอาให้มัน random หน่อยเชโอ้มามือโปรให้ดูเกมกิฟต์เกอร์ซาซา SNOWBALL อ้าว game mode แท็กเกอร์ย่าเด
อ่ะแรนดอมยัง
ไปดู
ี๋ยวโปรให้ดู
แน่
เดี๋ยวโปรให้ดูก่อนออก snowball อยู่ไหนวะ เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยดู นี่เวลาเขาปา ให้ตายเหอะ
ได้เลย
ให้ตาย ให้ตายเหอะ มันแหลกนะนี่เวลาปา projectile อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้แล้วมันก็จะลงตรงกลางพอดีแล้วมันจะสวยกว่าแล้วก็เวลา ปาเนี่ยเหมือนเปิดพัดลมหน่อยสวิงซ้ายสวิงขวา ขึ้นลงนิดหน่อยมันก็จะเหมือน snow
อ่ะ
เนี่ยพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
มากขึ้น โอเค เอาสูงอีกหน่อยดีสูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย นั่นแหละสวิงด้วยขึ้นลงซ้ายขวา
อ๋อสุดยอด
โอเคนะครับเรา เข้าสู่ช่วงใน International News บางคนบอกแม่งเอาอีกแล้ว เข้าสู่ช่วงใน International News ภัยแล้งทอมพิกในระดับน้ำแม่น้ำอเมซอนลดทำที่สุดในรอบ40ปี
เฮ้ยเบง
ทำให้ประชาชนทุกๆคนทางโลกภายนอกสำนักข่าวแห่งประเทศรายงานว่าระดับน้ำแม่น้ำอเมซอนลดทำสถิติทำไมอุณหภูมิมันลดต่ำลงขนาดนี้วะ <laughs> อยู่ทะเลทรายไม่มีหิมะด้วย
มัวในโลกมาก
ลดทำสถิติในรอบ40 ปีแล้วทำให้ฤดูแล้งอเมริกาใต้ในปีนี้มีระยะเวลาแรงยาวนานกว่าปกติตุ่ม จบการรายงาน International News อะไรเนี่ย โอ้โหสโนว์
Tackle Minecraft รายงาน
เจมทำ error เลยเนี่ย
ฮะ
ลืมเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ได้ ระยะเวลาเราหยุดยาวนานกว่าปกติ จบการรายงาน International News ขณะนี้นะครับโอ้โหตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศยุโรปนะครับหนาวมากนะครับ
ไม่ใช่ละ
ปัญญาอ่อนละไปเถอะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ประเทศยุโรปนี่ไหนวะ ประเทศยุโรป
ก็หิมะตกมาเป็นสายเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ประเทศอะไรวะประเทศยุโรป
ประเทศยุโรป